ป่วยเช้าลาบ่าย ผ่านระบบออนไลน์ด้วยแอปพลิเคชันวันลา เพียงแค่มีแอปพลิเคชันตัวนี้ เราก็สามารถยื่นใบคำร้องขอวันลา ได้ทุกที่ทุกเวลา สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อกดเข้าไปในแอปพลิเคชัน ก็จะเข้าสู่หน้าหลัก มีปุ่มการใช้งานทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน ปุ่มที่ 1 คือปุ่มยื่นใบลา ปุ่มที่ 2 คือปุ่มยกเลิกใบลา ปุ่มที่ 3 คือการเข้าดูเลขทะเบียนใบลาและใบยกเลิก และปุ่มสุดท้ายคือการเข้าดูสถิติวันลา ก่อนทำการยื่นใบลา เราสามารถตรวจสอบสิทธิ์จำนวนวันลา โดยกดเข้าไปที่ปุ่มสถิติวันลา ระบบจะทำการบันทึกประวัติการลาที่ผ่านมา รวมถึงประวัติการยกเลิกวันลา แสดงจำนวนวันลาในแต่ละประเภทที่เราได้ลาไปแล้วในรูปแบบของกราฟ รวมถึงตรวจสอบสิทธิ์ของวันลาในแต่ละประเภท ซึ่งจะแสดงเป็นในรูปแบบกราฟแท่ง เปรียบเทียบกับจำนวนวันที่เราได้ลาไปแล้ว ทำให้เราทราบว่าในการลาประเภทนั้น เรายังมีสิทธิ์ลาได้ทั้งหมดกี่วัน เมื่อแน่ใจแล้ว เราก็ไปทำการลาโดยกดไปที่ปุ่ม Home สำหรับการยื่นใบลาก็ง่ายแสนง่าย เพียงกดเข้าไปที่ปุ่มยื่นใบลา ระบบจะแสดงเลขทะเบียนโดยอัตโนมัติ รวมถึงวันเดือนปีที่ยื่นคำร้อง เลือกชื่อและนามสกุลของตัวเอง ระบบจะแสดงข้อมูลรหัสพนักงาน ตำแหน่ง และสังกัดงาน จากนั้นเลือกประเภทวันลาที่ต้องการ ระบุวันที่เริ่มลา และวันที่สิ้นสุดการลา ระบุจำนวนวันที่ต้องการลา เซ็นลายเซ็น หากมีกรณีที่ลาครึ่งวัน เราก็สามารถระบุเพิ่มเติมได้ในหมายเหตุ จากนั้นกดเซฟเพื่อส่งใบลา หากต้องการยกเลิกวันลา ก็สามารถทำได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ แต่ก่อนอื่นต้องทราบเลขทะเบียนใบลาที่ต้องการยกเลิกเสียก่อน เราสามารถตรวจสอบเลขทะเบียนดังกล่าวได้ โดยกดเข้าไปที่ปุ่มสถิติวันลา ดูประวัติการลาของตัวเอง จดจำเลขทะเบียนที่เราต้องการยกเลิกวันลา จากนั้นกดปุ่ม Home กดปุ่มยกเลิกใบลา ระบบจะแสดงเลขทะเบียนของการยกเลิกใบลาโดยอัตโนมัติ รวมถึงวันเดือนปีที่ยื่นคำร้อง ให้เรากดเลือกเลขทะเบียนใบลาที่เราต้องการยกเลิก ระบบจะแสดงข้อมูลของการยื่นใบลาดังกล่าว ให้ระบุจำนวนวันที่ได้หยุดงานไปแล้ว ระบุเหตุผลในการขอยกเลิกวันลา ระบุ วันที่เริ่มยกเลิกวันลา และวันที่สิ้นสุดของการยกเลิกวันลา จำนวนวันที่ต้องการยกเลิกวันลา ลงลายเซ็น จากนั้นกดเซฟ เพียงเท่านี้ก็สามารถยกเลิกวันลาได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากยื่นใบลาหรือใบยกเลิกวันลาผ่านแอปพลิเคชันแล้ว ระบบจะแจ้งเตือนข้อมูลในกลุ่ม LINE ผ่าน LINE Notify และส่งข้อมูลเป็นไฟล์ PDF เข้าอีเมลแอดมินของธุรการ จากนั้นธุรการจะดาวน์โหลดและปริ้นใบคำร้องขอวันลาหรือใบยกเลิกวันลาออกมา เพื่อนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชาต่อไป นอกจากนี้เรายังสามารถตรวจสอบการยื่นใบลาหรือการยื่นใบยกเลิกวันลา โดยกดเข้าไปที่ปุ่มใบลายกเลิก ระบบจะแสดงประวัติการลาของพนักงานทุกคนในสังกัด รวมถึงประวัติการยกเลิกวันลา นอกจากนี้ยังสามารถดูสถิติวันลาของพนักงานทุกคนในสังกัดในรูปแบบของกราฟแท่ง และนี่คือสุดยอดความสามารถของแอปพลิเคชันวันลา แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เราสะดวกรวดเร็วในการยื่นใบคำร้องขอวันลา ตรวจสอบวันลา รวมถึงบริหารจัดการวันลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้น